สวัสดีครับ พบกับผม Arjak90s ครับวันนี้พามาดูของเก่าอีกแล้วนะมาเที่ยวนะครับ ก็อยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บ ที่สนามหลวง2นะครับ ก็นี่เดี๋ยวพามาดูนะ ร้านนี้สวยครับ นี่นะครับ ชื่อร้านนะครับอีดอกนะครับ นี่ครับ Enjoy เดินแอวกินนะครับนี่ครับ สวยนะครับ ก็ร้านเขาขายก๋วยจั๊บนะหมูกรอบโคตรน่ากินเลย นะ นี่นะครับ ของเก่าอ่ะ เคยเล่นไหมครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครเคยเล่นบ้างครับ ทันไหม ใครมีอยากให้เจกมาไว้ในสตูนะ ขอนะ ชอบนะชอบมากเลย นะเนี่ยเพื่อนๆคนไหนมีนะ เจกขอนะเดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้ก็ได้ว่าใครบริจาคให้นะขอไว้ในสตูสักหน่อยนะอยากได้ นะครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อครับ เนี่ยก๋วยจั๊บที่ร้านน่ากินนะ
ยังไม่ได้ซ้อนเลยแค่นี้เอง
หมูกรอบอ่ะ
รับดิรับดิ
ไง หอมฉุย งั้นเพื่อน กรอบป่ะวะ กรอบอยู่นะ อร่อยนะก๋วยจั๊บก็อร่อยเพื่อน หลังจากที่เจกฟาดไปเรียบร้อยครับเรามาดูพี่เล็กแกทำงานกันดีกว่าพี่เล็กร้านนี้ดอก กาแฟนะกาแฟ เดี๋ยวเจกพาไปดู อันนี้อยู่ในร้านเดียวกันนะอยู่ในร้านอีดอกเหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับดูความน่ากินนะถ้ายืนอย่างนี้ก็จะได้กลิ่นหอมฉุยครับ นี่อันนี้ก็เด็ดขาหมูนะขาหมู นะเจกพาไปดู เป็นงานเพื่อน ล้น นะครับ ดูนะครับ นี่ดูเครื่องครับเพื่อน เป็นไงครับเป็นไงครับเมื่อกี้กินไม่หมดนะครับเยอะครับ ให้แบบจุกๆเลยนะครับแล้วอร่อยโคตรอร่อยอ่ะหมูกรอบลงน้ำยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ถ้าไม่เชื่อลองฟังเสียงนะได้ยินเสียงหมูนะตอนเคี้ยวให้ฟัง ครับ ร้านพี่เขายุ่งมากนะออเดอร์มาไม่ขาดนะครับ นี่นะครับร้านพี่เขาลึกลับหน่อยนะครับอยู่ในสนามหลวง2นะครับขี่รถเข้ามาวนปุ๊บก็จะเห็นร้านพี่นะครับ ร้านที่คนเยอะๆนะครับ
ร้านอมรเก่าค่ะ
ร้านอมรเก่านะครับ
ร้านอมรเก่าลาน
ร้านอมร
นะคะตรงนี้ลานอมรเก่า
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อร่อยมากครับพี่หมูกรอบเด็ดสุดเลยอ่ะ ดูเครื่องนั้นเพื่อน แล้วพี่เขาหยิบเนี่ยไม่ได้แบบกระหยิบกระย่อนนะดูเป็นไง
ไม่ใช่ธรรมดาครับ
แค่เห็นเครื่องก็ใจละลายอะมายืนตรงนี้ยิ่งได้กลิ่นนะครับเพื่อนๆ ไปครับเราต่อกันครับ เราอิ่มแล้วเราก็ไปกันต่อครับเพื่อนๆนี่นะครับหน้าร้านพี่เล็กเขานะครับนี่นะครับ เนี่ยเรามาอยู่ริมถนนแล้วก็จะมองเข้ามางี้นะครับนี่ ป้ายร้านอยู่งี้นะครับนี่นะครับ ร้านอีดอกนะครับ Enjoy เดินแอวกินนะครับ อันนี้เด็ดเจ็กมาลองแล้วนี่มีขาหมูด้วยนะครับ ดูหมูกรอบครับผมหมูกรอบครับ หมูกรอบครับผม ดูนี่ครับ อันนี้หมูกรอบจริงนะไม่ได้หมูกรอบที่มันเป็นโมเดลอ่ะ ส่วนใหญ่เราจะเจอหมูกรอบโมเดลใช่ปะอันนี้ของจริงกรอบจริงเจกลองแล้ว นะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาเดินหิวๆเนี่ยร้านนี้เลยนะครับจบที่เดียวนะครับทั้งน้ำทั้งข้าวนะครับจบเลย ร้านอีดอกครับผมเด็ดจริงนะครับ นะพี่เล็กแกใจดีด้วยนะครับไปครับเราไปเดินเที่ยวกันต่อครับผม บรรยากาศเช้านี้ครับเพื่อนๆตลาดมือสองสนามหลวง2นะครับ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับอาทิตย์ต้นเดือนก็ของขายเยอะเลยแต่ตอนนี้ยังเช้านะครับ เป็นเวลา8 โมงกว่าๆ9 โมงประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ร้านอะไรก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็จัดกันมั่งแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มนะครับเช้าอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวกว่าจะเดินไปก็พอดีครับ ดูร้านพี่เขานะครับในสนามหลวง2นะครับของสวยมากนะครับของเก่านะครับ นี่ร้านพี่เขานะครับ ฝากมาอันนี้ปล่อยทุกชิ้นไหมพี่ทุกชิ้นนะครับ ชอบชิ้นไหนมาได้นะครับ เดี๋ยวเจกพาดูทีละชิ้นนะ มา นี่นะครับ เตารีดนะครับ basic เลยนะเตารีด ยังดีนะครับ งานสวยนะครับร้านนี้นะ อันนี้ที่บดนะที่บด
ของเก่าโบราณที่บท ของเหลืองนะ
ทองเหลือง
เป็นทองเหลือง
นี่เป็นไงไฟแช็กครับไฟแช็ก
หายาก
เก่านะตัวนี้นะสมัยสงครามนะเนี่ย นี่สมัยสงครามโลกนะเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ไฟแช็ก
เครื่องบินออสเตรเลีย
นะครับงานนอกนะครับเนี่ยพวกนี้ดูนะครับดูนี่นะครับ เห็นไหมฮะที่
ออสเตรเลีย
เขา มีแกะไว้นะครับเนี่ย Make in นะครับออสเตรเลียเลยนะฮะ
อ่า
นี่ครับ ดู นะครับอันนี้ของเก่านะครับ ไปครับเพื่อนนี่กาครับกาครับกาสังกะสีนะเพื่อนนะ นี่กาสังกะสีที่เหมือนช้อนสังกะสีนะ เนี่ยครับ อุ้ยนี่สภาพร้อยเลยนะนี่
เช็คโตแล้วพี่
ฮะนี่เขา
ของเช็คโตน่ะสวย
เป็นเหมือนช้อนสังกะสีบ้านเราอะนะเนี่ยเคลือบอะเขาเรียกอะไรเคลือบใช่ไหมกาเคลือบเครื่องเคลือบ
สี เชือก ข้างล่างมันจะมีกล่องว่าเป็นของ ประเทศเช็กโก
อ๋อ นี่นะครับ
น่ารัก
วันนี้งานตัวนี้ สภาพ เอาจริงก็ 100% นะเนี่ยนี่คือไม่เก่าเก็บอ่ะไม่ได้ใช้อ่ะนะครับ
100%
เพื่อนๆโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอุ้ย ของสวยเยอะเลยอ่ะ นี่นะครับ
มีตรงนี้ยุคอะไรเนี่ย เตียงโบราณแสงจันทร์ข้างบน
นะครับ อ๋อ นี่นะครับอันนี้แสงจันทร์ใช่ไหม
เข้าขึ้นไปอยู่ได้
เจ้าพายุจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้แสงจันทร์
ใช่เราอยู่อย่างอันนี้แสงจันทร์
ขออนุญาตนะครับ
ได้
นี่อุ้ยพิมพ์ดีดพิมพ์ดีดเมื่อน นี่นะครับ
สมบูรณ์นะ
ยี่ห้อโรยัล อะไรเอ่ยอ่านไม่ได้เลยนะครับตามกาลเวลานะแต่สวยนะ สภาพ
สมบูรณ์ครบหมด
น่าจะยังใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ดีได้หมด
ได้นะครับ
ได้หมดเล่นได้
โอ้สภาพ 90% นะครับ
วิยุทานนินนู่น นั่นนะ นั่นนะข้างๆกับพิมพ์ดีนั่น
เนี่ยแหละครับ
นะวิยุทานินนั่นนะ
อุ้ย
ของทานิน
นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้ด้วยว่าเป็นธานิน
ข้างของทานินเนี่ย
อุ้ยอย่างสวยเลย นี่ตั้งแต่ยุคไหนเลยครับเนี่ย
ก็ยุคก็พอครับ40-50 ปีที่แล้วก็ ตัวไอ้ทานินตัวใหญ่เป็นไอ้เนี่ย
เป็นยุคเดียวกับที่โทรทัศน์มีฝาเปิดใช่ไหมที่ว่ามีบานประตูเปิด
เป็นมาตูนะเหมือนกันยุคเดียวกันหมดครับ
อ๋อ ที่เป็นไม้อะนะครับอ๋อยุคเดียวกันนะครับยุคขาวดำ
เป็นไม้นะ
ยุคทีวีขาวดำ
เนี่ย
<laughs> นะ
อันนี้หลังนกอันนี้เขาเรียกหัวลำโพง
เด็กอ๋ออันนี้หัวลำโพง
ตรงหัวลำโพง
อ๋อจริงด้วยเหมือนจริง นะครับอุ้ยสวยกิ๊บเลยอ่ะเหมือนใหม่เลยนะครับเพื่อนนะครับ
จอหนังเนี่ยเครื่องถ่ายหนังอะไรก็มีนะ
นี่นะครับ กองนะครับกองไม่ยุ่งดีกว่านะครับอันตรายนะครับนี่ดีกว่านี่เครื่องฉายหนังครับเพื่อน สมัยก่อนก็ใช้ฟิล์มนะฟิล์มใส่อย่างนี้ลงล้อ นะครับ วิเชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเนี่ย นะครับ
มีตัวใหญ่อะ
ของเก่าเพียบนะครับ มาครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับ
ตรงนี้มันจะมีอะไรมีกามีอะไร
นี่ฝั่งนี้เป็นงานครับงานโบราณนาฬิกานะครับ นี่งานโบราณนะครับงานนาฬิกานะครับ ก็จะมีอุ้ยกองนี่คู่กันเลยมาคู่
คู่กันมันจะไปคู่กัน
นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นพวกโซนอาวุธนะครับ อุ้ย พวกอ๋อไถนี่คันไถ นะครับของเก่านะครับ นี่งานสานนะครับงานสาน นะครับงานตะกร้าสานเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกก็ได้นะงานสาน นี่นะครับ นะ งานสวยนะครับงานสวยตรงนี้เขาเรียกอะไรอะครับตรงนี้ ตรงจุดนี้เลยครับเป็น
ตอนนี้ก็เรียกตรงซอยอมรเก่านะ
อ๋อซอย
เขาเรียกอมรเก่า
อมรเก่า
อมรที่อยู่ในลานเนี่ย
อ๋อคืออันนี้เดินมานิดเดียวจากก๋วยจั๊บอ่ะ
ตอนนี้ในโซนเนี่ยเป็นของอมรหมดมาสมัยก่อนนะ
อ๋อ
นี่ก็ขายไปแล้ว
โซนนี้เป็นของอมรหมดนะครับครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับ
เบอร์โทรดิต้องใส่เบอร์โทรให้เขานะ
เบอร์โทร
เขาจิ้มมาเราก็ต้องโทรหานะบางทีเขาเอาเบอร์โทรผมอะ
บ อกเลยครับบอกได้เลยครับ
090
090
809
809
4852
4852ครับเพื่อนๆคนไหนก็นะครับ
ชื่อแดง
พี่แดงนะครับติดต่อได้นะครับชอบชิ้นไหนก็โทรมาล็อกไว้ก่อนได้ นะแล้วค่อยมาดูได้
ได้มาดูได้
นะครับ ครับไปครับเราดูร้านอื่นต่อครับผม
ได้ครับ
ครับขออนุญาตถ่ายนะครับออกช่อง YouTube ช่อง 790 ครับครับขอบคุณครับ นะครับเป็นยุค 90 นะครับก็จะอย่างนี้ครับเจ็กเล่นอันนี้นะครับอันนี้คือเกมคอนท่านะครับ อันนี้คือเครื่องเล่น FR 1102 ถ้า 202 จะเป็นสีดำนะอันนี้เครื่องแดงเนี่ย102นะครับ แล้วก็อันนั้นเป็น เวอร์ชั่นขึ้นมานะครับแต่ก็ยังเป็นเกมตลับอยู่นะครับนี่ครับร้านพี่ก็เต็มเลยนะของสวยเลยครับ มาครับเพื่อนๆดูของพี่เขาแล้วมารู้จักเจ้าของกันบ้างครับ พี่ครับฝากร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับร้าน ออเกมแอนมันดาลาโกะครับ ร้านสนามหลวง2ครับ
นี่นะ นี่ร้านพี่เขานะร้านพี่เขานะครับ
ครับยินดีครับ
ของสวยนะครับของสวยนะ
ครับพี่ผมครับ
ไว้
ฝั่งนู้นก็มีพี่
แวะมาอุดหนุนพี่เขานะครับพี่เขาใจดีมากนะครับ
พี่ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมครับ
นี่นะเพื่อนอีกหนึ่งตัวเลือกนะ ร้านน้อยใหญ่เสื้อมือสองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ตัว10 บาทครับผมนะครับ สายลื้อสายลุยนะครับมาเลือกดูนะครับเลือกดู นะอุ้ยเสื้อผ้าดีเนี่ยเสื้อยีนก็มีนะเพื่อน10 บาทนะเพื่อน10 บาทพี่ก็บอกเลยทั้งร้านมาเลือกเอาไปเนี่ย10 บาทเนี่ย นี่นะครับเนี่ยเด็กสาวๆใส่ได้เนี่ยตัวเนี่ย สวยด้วยนะผ้ายีนเบอร์ M มียี่ห้อด้วย ไม่มีตำหนิเลย
มันใส่ได้ไหมล่ะ แต่ว่าตัวมันเริ่มใหญ่แล้วใส่ไม่ได้แล้วมั้ง
สวยเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ ลองดูอย่างอื่นบ้างนะครับ นี่สำหรับผู้หญิงนะ เดทนะครับ ก็ลองมาลื้อกันดูครับเพื่อนๆ นะภาพบรรยากาศร้านนะครับเสื้อผ้านะครับนี่ก็10 บาทนะครับบนราวก็10 บาทนะครับ บนราวเลือกง่ายเลยนะครับบนราว10 บาทเหมือนกันครับผม ขอก็จบคลิปแรกไว้ที่ร้านเสื้อผ้านะครับร้านน้อยใหญ่เสื้อผ้ามือสองนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับตัว10 บาทจริงนะครับเพื่อนๆนะครับ จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ เสื้อผ้ามือสอง10 บาทนะครับ10 บาทจริงคุณภาพดีจริงนะครับเดี๋ยวเจ๊กจะเลือกดูไปใช้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามช่องด้วยครับผมสวัสดีครับ